คุณมากมาย เฮ้ยถึงว่าสะดุด มาทำคลิปยาวเยอะ ทำคลิปยาวเยอะพยายามมาทำคลิปยาวในสวนอย่างนี้ไงมันเป็นธรรมชาติแล้วเราก็สามารถว่าเราตั้งกล้องแล้วเราให้สะดุดใจ เมื่อกี้ได้ตั้งยี่สิบนาทีแล้วเนาะ อืม อีกแค่สี่สิบนาทีเองอะ เดือนเดือนธันวา เป็นทะเลหมอกเลยนะเป็นหมอกขึ้นมาสวยมากจนพี่เจนเอาลงในเฟซอะมีแต่คนก็ถามว่าไปเที่ยวที่ไหนก็เสิร์ฟกาแฟค่ะ ลับๆค่ะ วันนี้พี่เจนออกมาจากหลังบ้านพี่เจนหลังบ้านหลังบ้านพุทธเอ้ยหลังบ้านสายห้านะคะเพื่อ เอ๊ะพี่เจนเอาน้ำนี่มาจากไหน ได้ไปได้ครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะก็เลยกะว่าเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงก็จะลงไลฟ์จะได้กลับบ้าน สัญญาณหายหายไปประมาณสามนาทีออกมาสวนพุทธมณฑลเนี่ย ขับรถออกมาพอขับรถออกมาปุ๊บ มาเจอไอ้กาแฟกาแฟเขาเรียกอะไรนะคะกาแฟที่เป็นที่เขาทำช้าๆพอเริ่มมืดมาก็เริ่มเริ่มมีมีมดมีแมลงมาอุ้ยหอมมากเลยหอมดอก ดอก ลีลาวดี สัญญาณโทรศัพท์หาย งงมากเลยอะ โอ้ยสัญญาณโทรศัพท์หายค่ะเมื่อกี้ มาใหม่ค่ะ อร่อยดีแล้วพี่เจนก็เลยไปถ่ายคลิปด้วย <laughs> ไปขออนุญาตคุณลุงก็ถ่ายคลิปกาแฟ มีเก้าอี้นั่งอยู่สองเก้าอี้เป็นเก้าอี้ แต่วันนี้ก็วันพฤหัสคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเปิดบ้านให้ <laughs> มามาค่ะพี่อะไรสัญญาณหายน้องน้องยุพาหน่อยนึงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปเปิดไปเปิดไอ้นั่นก่อนเปิดเปิดเปิด ไลฟ์สดเฟซก่อนแล้วก็จะพาเดินเที่ยวตรงนู้นก็ไปขึ้นรถพอดีนั่นแหละ โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ก็นี่แล้วนะเดี๋ยวเปิดบ้านอีกสักครึ่งชั่วโมง เป็นทุ่งนาหมดเลยแต่ตอนนี้ก็เป็นเป็นหมู่บ้านจัดสรรขึ้นมาเยอะแล้ว แต่ก่อนอ่ะบ้านพี่เจนเป็นบ้านหลังสุดท้ายใช่ไหม นั่นแหละวิวทุ่งนาล้อมบ้านพี่เจนแต่ตอนนี้ไม่มีให้เห็นละเป็นหมู่บ้านคือห้านาทีกว่า สวัสดีทุกคนรอบห้องค่ะ <laughs> คุณกมลบอกเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้สัญทำไม่นานนะกาแฟเขาอร่อย ไม่หอมจังเลย หอมมากหอมมาก โอ้ยขอให้ได้สักครึ่งชั่วโมงก็ยังดีนะคะคุณ Facebook คุณ เอ ไอ เจ้าค่ะ ขอเปิดบ้านให้ได้สักครึ่งชั่วโมงค่ะ ไม่มี มีทะเลหมอกตอนเช้าอ่ะสายห้านครปฐมนี่แหละค่ะสวยมาก ตื่นมาถ่ายช่วงประมาณสักตีห้าสวยสวยจริงๆมาใหม่นะคะทุกคน ขอโทษขออภัยด้วย สัญญาณหายค่ะเมื่อกี้ โอ้ยสัญญาณโทรศัพท์หายค่ะเมื่อกี้ มาใหม่ค่ะ เป็นทุ่งนาหมดเลยแต่ตอนนี้ก็มีเป็นหมู่บ้านจัดสรรขึ้นมาเยอะแล้ว แต่ก่อนนะบ้านพี่เจนเป็นบ้านหลังสุดท้ายใช่ไหม นั่นแหละวิวทุ่งนาล้อมบ้านพี่เจนทำไม่นานนะกาแฟเขาอร่อย หอมจังเลย หอมมากหอมมาก โอ้ยสัญญาณโทรศัพท์หายค่ะเมื่อกี้ มาใหม่ค่ะ บรรยากาศดีมาก เออเสียดายเสียดาย พอเขามีบ้านจัดสรรขึ้นมาใช่ไหมก่อนหน้านี้เมื่อห้าหกปีที่แล้วอ่ะตื่นเช้าช่วง สัญญาณโทรศัพท์หาย งงมากเลยอ่ะ สุดใจ ขอบคุณมากค่ะ ได้ไปได้ครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะก็เลยกะว่าเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงก็จะลงไลฟ์จะได้กลับบ้าน สัญญาณหายหายไปประมาณสามนาทีคนอยู่ในบ้านไร่ค่ะเห็นเลย โอ้ขอบคุณค่ะน้องยุพาขอบคุณมากมาย อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวเปิดเปิดบ้านสักครึ่งชั่วโมง กาแฟชงที่ก็เป็นช้าๆอะกาแฟดริปอะ ใช่ใช่ใช่น้องยุพา แต่เขาว่าชื่อมันชื่อมันไม่ค่อย เขาบอกให้นาออกกล้องเยอะๆจะได้ยืนยันตัวตน คุณกมลเมื่อกี้ไปไปถ่ายคลิปตรงเอ้ยไปไปนั่งไลฟ์สดอยู่ตรงต้น มันอืมหรือว่าโทรศัพท์ร้อน ก็ไม่ร้อนนะเมื่อกี้พี่เจนเอาโทรศัพท์ใส่ในกระติกน้ำแข็งให้มันเย็น ตั้งใจว่าขึ้นบ้านขึ้นบ้านเร็วแล้วก็จะลงเร็วเพราะว่าจะลงไวไม่ใช่ลงเร็วลง โอ้ย ไม่เป็นไรหรอกเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ก็นี่แล้วนะเดี๋ยวเปิดบ้านอีกสักครึ่งชั่วโมง เป็นทุ่งนาหมดเลยแต่ตอนนี้ก็มีเป็นหมู่บ้านจัดสรรขึ้นมาเยอะแล้ว แต่ก่อนนะบ้านพี่เจนเป็นบ้านหลังสุดท้ายใช่ไหม นั่นแหละวิวทุ่งนาล้อมบ้านพี่เจนสัญญาณโทรศัพท์หาย สัญญาณโทรศัพท์หาย มี มีทะเลหมอกตอนเช้าอ่ะสายห้านครปฐมนี่แหละค่ะสวยมาก ตื่นมาถ่ายช่วงประมาณสักตีห้าสวยสวยจริงๆสัญญาณโทรศัพท์หาย หรืออาจจะเอาไปปลูกก็ได้ อาจจะเอาไปปลูกก็ได้หอมหอม ลูกตาล แบบสนามอ่ะแบบแบบ outdoor ในสนามอุ้ยแบบ แต่ยุงเยอะไปหน่อยเพราะว่ามันมันหน้าฝนเนาะแต่จริงๆอ่ะนั่งชิลมากเลยแต่ลุงพี่เจนออกมาทางหลังบ้านพี่เจนเพื่อจะมาเนี่ยมาที่มาที่สวนเนี่ย มาเจอกาแฟอะไรเนาะที่เขาทำช้าๆเขาเรียกกาแฟดริปหรือกาแฟอะไรนั่นแหละ เอออร่อยดีอีกสักครึ่งชั่วโมงก็โอเคละเปิดบ้านส่งงาน Facebook ส่งงาน เอ ไอ ส่งงานแล้วก็วันนี้เรามาเรามาทำ สัญญาณโทรศัพท์หาย จำไม่ได้เลยว่าว่าตัวเองไปไปเอาน้ำน้ำนี้มาจากไหน <laughs> อร่อยอ่ะ ใช่สะดุดใจ เมื่อกี้ได้ตั้งยี่สิบนาทีแล้วเนาะ อืม อีกแค่สี่สิบนาทีเองอ่ะ เป็นทุ่งนาหมดเลยแต่ตอนนี้ก็เป็นเป็นหมู่บ้านจัดสรรขึ้นมาเยอะแล้ว แต่ก่อนอ่ะบ้านพี่เจนเป็นบ้านหลังสุดท้ายใช่ไหม นั่นแหละวิวทุ่งนาล้อมบ้านพี่เจนแบบสนามอ่ะแบบแบบ outdoor ในสนามอุ้ยแบบ แต่ยุงเยอะไปหน่อยเพราะว่ามันมันหน้าฝนเนาะแต่จริงๆอ่ะนั่งชิลมากเลยแต่ลุงเป็นทุ่งนาหมดเลยแต่ตอนนี้ก็เป็นเป็นหมู่บ้านจัดสรรขึ้นมาเยอะแล้ว แต่ก่อนอ่ะบ้านพี่เจนเป็นบ้านหลังสุดท้ายใช่ไหม นั่นแหละวิวทุ่งนาล้อมบ้านพี่เจน วิวธรรมชาติเยอะเยอะจังค่ะที่นครปฐมใช่ค่ะน้องยุพานครปฐมมามีสวนเยอะแยะมากเลยไม่ว่าจะเป็นเนี่ยสวนพุทธมณฑลอยู่ในบ้านไรค่ะเห็นเลย โอ้ขอบคุณค่ะน้องยุพาขอบคุณมากมาย เปิดบ้านครบหนึ่งชั่วโมงนั่นแหละค่ะคุณ Facebook คุณ เอ ไอ แต่ว่า เราจะเปิดบ้านเร็วกว่าปกติไงเพราะว่าเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกมันจะมืดเดี๋ยวจะขับรถกลับเป็นทุ่งนาหมดเลยแต่ตอนนี้ก็เป็นเป็นหมู่บ้านจัดสรรขึ้นมาเยอะแล้ว แต่ก่อนอ่ะบ้านพี่เจนเป็นบ้านหลังสุดท้ายใช่ไหม นั่นแหละวิวทุ่งนาล้อมบ้านพี่เจนสะดุดใจ เมื่อกี้ได้ตั้งยี่สิบนาทีแล้วเนาะ อืม อีกแค่สี่สิบนาทีเองอ่ะ อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวเปิดเปิดบ้านสักครึ่งชั่วโมง อีกสักครึ่งชั่วโมงก็โอเคละเปิดบ้านส่งงาน Facebook ส่งงาน เอ ไอ ส่งงานแล้วก็วันนี้เรามาเรามาทำ เอ๊ะพี่เจนเอาน้ำนี่มาจากไหน โอ้ยสัญญาณโทรศัพท์หายค่ะเมื่อกี้ มาใหม่ค่ะ ไม่ค่อยดีงามไงเขาก็เลยมาเปลี่ยน ท่านก็เลยมาเปลี่ยนเป็นลีลาวดีอืมท่านว่าชื่อมันเป็นไม่ดีงามเท่าไหร่ เดือนเดือนธันวา เป็นทะเลหมอกเลยนะเป็นหมอกขึ้นมาสวยมากจนพี่เจนเอาลงในเฟซ